ของตนเอง เพราะตนเองเนี่ยอาจจะมีโฉนดที่ดิน อาจจะมีนู่นมีนี่ อาจจะมีครอบครัว อาจจะมีพี่น้อง สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันเข้าเกี่ยวในเรื่องของหลักการศาสนา การที่เรารัก การที่เราปกป้องทรัพย์สินของเรา ไม่ให้ใครมากดขี่ข่มเหง ถือว่าเป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราปกป้อง คนที่อยู่ภายใต้อำนาจของเรา ลูกเมียของเรา ลูกของเรา ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราในการใช้อำนาจในส่วนที่เขามีอำนาจ ไม่ใช่ ทุกคนจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งหมดพี่น้อง แต่การที่มีอำนาจไม่ว่ามากหรือน้อย มันมีผลดี วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะนำเรียนคำพูดของท่านอิหม่ามอัลมาวารดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้ให้คำนิยามของคำว่าอัลไฮบะห์ ไฮบะตุดดาวละห์ ความน่าเกรงขามอำนาจของรัฐ ท่านได้กล่าวว่า อินนะฮากออิดะตุลมุลวะอาซาซุนซุนตอนะห์ วะซาลิกะลายะกูนุอิลลาลิมันคีฟะฆอฎบุฮูวะคุชียัต ซอตวะตุฮู ท่านมาวารดีท่านได้กล่าวว่าแท้จริง มันคือรากฐานของอำนาจ หมายถึงว่าความน่าเกรงขามของรัฐ อำนาจของรัฐพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันคือรากฐานอำนาจในการดำรงอยู่ได้ของรัฐ และเป็นเหมือนกับหลักของการปกครอง เสาหลักของการปกครอง ซึ่งจะมีได้เฉพาะกับผู้ที่เกรงกลัวความโกรธของเขา หรือยำเกรงอำนาจของรัฐเท่านั้น รู้ไหมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความน่าเกรงขามอำนาจของรัฐเนี่ย มันจะหยุดยั้งใคร หยุดยั้งบุคคลที่เกรงกลัว หยุดยั้งบุคคลที่พยายามที่จะจ้องเล่นงาน วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราเห็นได้ชัด ว่าประเทศไทย มียุทโธปกรณ์มากมาย มีอาวุธทันสมัย อยากถามว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยกล้าที่จะมาย่ำยีไหม แน่นอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขาไม่กล้าที่จะย่ำยี หากเรามีความอะไร มีอำนาจ มีความเสถียรภาพ มีความเป็นปึกแผ่นซึ่งกันและกัน ดังนั้นในหลักการศาสนาเช่นเดียวกัน รัฐอิสลามหากขาดอำนาจ หากขาดความน่าเกรงขาม ศัตรูก็จะจ้องที่จะเล่นงาน มันคือสติปัญญาอันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮ์ทรงให้ทุกคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสามารถที่จะรับรู้ได้ ว่าการปกครองมันจะต้องมีความน่าเกรงขาม มันจะต้องมีอำนาจเพื่อที่จะมาข่มบุคคลที่อะไร ที่จะมาย่ำยีบุคคลที่จะมาต่อกร สิ่งเหล่านี้มันคือธรรมชาติที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างอำนาจให้กับรัฐ เราจะต้องรักษาความมั่นคงความเสถียรภาพของรัฐ